ครับ สวัสดีครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับ
ครับ
ก็คือเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับคุณหนุ่มนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับ วันนี้มาสักซ้ำรอบที่สองนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังกันนะครับ ว่าพี่เขามีความเป็นมาอะไรยังไงทำไมถึงมาสักรอบสองในวันนี้นะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ ได้รู้เพจหมอปุญได้ยังไงครับ ได้รู้จักได้ยังไงครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือคุณอิ๋วแนะนำมาครับ
อ๋อพี่อิ๋วนะครับ จุ่มแซ่บมอดินยโสธร
ใช่ ไม่ใช่ พี่อิ๋วคชาภา
อ๋อคุณอิ๋ว
ครับ
คุณอิ๋วคัชชาภา
ครับ
นะครับ ก็มือเทสนะครับ โค้ชของพวกเรานะครับ เขาไปแนะนำเริ่มต้นยังไงฮะ
ก็คือตอนแรกผมเห็นก่อน เห็นว่าเขาสัก ผมก็เลยไปถามเขาว่า เออ สักอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เขาก็แนะนำมา ก็เลยมา มาครั้งแรกที่ไปหาที่ตรงกาญจนา
กาญจนาภิเษก
ตรงใช่ครับ ตรงร้านที่เป็นร้านเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่น หรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ครับผม ก็ตอนสักไปเมื่อประมาณสักเดือน เอ่อ ธันวาครับผม แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ดีขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็น
ธันวามกรากุมภามีนาเมษาสามเดือนสี่เดือนเนาะ
ใช่
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ชีวิตก็เหมือนกับ อ่า อะไรที่ ที่ ที่เป็นเรื่องดี ๆ ก็เข้ามาเรื่อย ๆ เข้ามาในชีวิตเรื่อย ๆ ครับ ถึงแม้แบบว่าของ ของผมอา อาจจะไม่ได้เหมือนท่านอื่นที่แบบว่าถูกหวยอะไร แต่พอของผมก็คือจะพูดเรื่องการงาน เรื่องคนที่
บริวาร
บริวาร ใช่ ที่เข้ามาในชีวิต มีคอนเน็กชัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ คนที่ไม่ได้คิดที่จะเจอก็เจอ ครับ
อืมก็คือเหมือนเหมือนโอกาสเราด้วยสิ่งดีๆด้วย
ใช่ มีโอกาสเข้ามา มีโอกาสเข้ามาเยอะมาก
แล้วเราก็ได้แบบว่าเหมือนได้หยิบคว้าโอกาสนั้นก็มันเหมือนมันก็กลายเป็นดีกับกับชีวิตของเรา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือโอกาสเหล่านั้นเนี่ยที่ ที่ ที่เจอ ที่เห็นมาเนี่ย มันทำให้เราชีวิตดีขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับ ๆ ขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
แล้ววันนี้เหตุผลที่ที่มันปังเนาะ
ครับ
ที่ที่ได้กลับมาวันนี้อยากจะให้ฝากถึงคนที่เขากำลังลังเลครับคุณหนุ่ม
ครับ
ว่ากำลังติดตามกำลังที่จะตัดสินใจอยู่ที่เขากำลังลังเลอยู่ครับผม
ครับ ก็จริง ๆ เนี่ยต้องให้ทุกคนมาลองเอง เพราะว่า เอ่อ แต่ละคนอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องทำคำ ทำตามคำแนะนำ เพราะว่าผมก็ทำตามคำแนะนำทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ เอ่อ โอกาสหรือว่าสิ่งดี ๆ เข้ามาชีวิตเนี่ย มันก็เข้ามาเองโดยที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำ ก็เข้ามาเรื่อย
อืมครับ
ๆ อ่า แบบเหมือน เหมือนต่อไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ พอเจอคนนี้คนนั้น เจองาน เจอสิ่งดี ๆ เจอโอกาส เจอวิธีทางทำมาหากินเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมี มี มีเข้ามาเรื่อย ๆ อย่าง อย่างที่บางทีก็สงสัยว่ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ <chuckles>
มาได้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เนาะหลายๆคนบางทีคาดหวังครับ
ครับ
มาก็ก็เริ่มเหมือนก็บางทีพวกเราก็เหมือนเข้าใจครับว่าบางคนหลายคนเข้ามาเพื่อเพื่อความหวังนั่นแหละแต่บางที
ครับ
เราต้องทำปฏิบัติด้วยใช่ไหมครับต้องเพราะว่าหนึ่งเลยต้องเชื่อมั่นและศรัทธาเนาะคุณหนุ่ม
ใช่ๆต้องปฏิบัติด้วยครับ ใช่
ก็จะส่งผลให้ให้มีปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่ดีตามมานะครับวันนี้นะครับก็คลิปนี้จะเป็นเขาเรียกเหมือนสะพานบุญนะครับให้ทุกคนที่เข้ามาดูใน YouTube TikTok นะครับหน้าเพจ ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็ทางเราเพจหมอปุญ สักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีก็ขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหนุ่มในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ